สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ลุงพงษ์ไทยเลย Official ครับ วันนี้คนเดินก็ไม่แน่นเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม มีวงดนตรีเด็กด้วย บรรยากาศร้านค้าใน งานเจ้าพ่อปู่บัวขาว คืนที่3นะครับ หลวงพ่อองค์ดำนะครับ ซึ่งเป็น พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้เป็นองค์จำลองเกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับ
8 ใบ 60 12ใบ80
เรามาดูหมอลำลำถวายก่อน ครับ กำลังลำถวายพอดีเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นคืนที่3นะครับ ของงานเจ้าพ่อปู่บัวขาว แต่ว่าเป็นวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกจริงๆของ งานเจ้าพ่อปู่บัวขาวนะครับ แต่ว่ามีมา3วันแล้วนะครับท่านผู้ชมคนเยอะมากเลย คนน้อยนะครับ น้อยกว่าใหม่พัชรีนะครับ ใหม่พัชรีคืนแรกนี่เต็มหมดเลยนะครับเนี่ยบริเวณนี้เต็มหมดเลยนี่จนถึงประตูหน้าประตูวัดแล้ว แต่ว่าพื้นที่ยังว่างอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูตรงด้านหน้า คืนแรกวันที่15ใหม่พัชรี คนจะแน่นกว่านี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่17ธันวาคม 2567 ผมอยู่ที่อ่างเลิงซิว อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ผมจะพา FC ทุกท่านมาชมบรรยากาศ คืนที่3ของงานเจ้าพ่อปู่บัวขาวนะครับ คืนนี้จะมีหมอลำวงคำผุนร่วมมิตรนะครับท่านผู้ชม สำหรับเมื่อคืนนี้วันที่16ธันวาคม 2567 ตามกำหนดการก็จะเป็นวงของ บิวจิตรชริยานะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ไม่มีนะครับ ผมเองก็มาแต่ว่าไม่ได้ชม ผมก็กลับบ้านนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศ ที่ งานเจ้าพ่อปู่บัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์ วันนี้ผมก็จอดรถไกลหน่อยนะครับท่านผู้ชมนู่นนะครับ เกิด จะถึงปั๊มปตท.เลยนะครับ จอดไกลหน่อยคนน่าจะเยอะเมื่อวานนี้คนน้อยนะครับ วันนี้คนน่าจะเยอะกว่าเมื่อวาน ส่วนวันพรุ่งนี้วันที่18ก็จะเป็นวงเสียงอีสานนะครับท่านผู้ชม นี่คือป้ายลานเบียร์ของซองดูฮีณร้านเลิงซิลบาร์นะครับ ท่านผู้ชมดูนะ วันที่ 18 นี้ก็จะ ไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับ ส่วนวันนี้วันที่ 17 นะครับบิ๊กวันกันทลักษ์นะครับ อันนี้จะเป็น ลานเบียร์ของซองดูฮีนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ภายในงานกันนะครับว่าวันนี้คนมาเยอะไหมตลาดจะคึกคักไหมนะครับเมื่อวานนี้ คนน้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ข้ามมา ตรงด้านหน้าอ่างเลิงซิวแล้วนะครับท่านผู้ชม นู้นครับเห็นไหมครับแสงไฟ อยู่ทางโน้นก็คือเวทีหมอลำนะครับจะอยู่ทางโน้นตรงเกาะกลางก็จะเป็นเครื่องเล่นของเด็กๆนะครับท่านผู้ชม ตรงนั้นนะครับที่เห็นแสงไฟอยู่ตรงเกาะกลางนะครับ จะเป็นเครื่องเล่น อันนี้ก็บริเวณด้านหน้านะครับวันนี้ไม่มีงานอะไรบริเวณนี้นะครับ แสงสีสวยงามมากครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ ตรงกลางอ่างเลิงซิวเลยนะครับท่านผู้ชมผมจะพาชมแสงสี รอบๆอ่างเลิงซิวนะครับ นี่ทางนี้จะเป็นหอนาฬิกาที่ผมเดินมานะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เราก็จะ ชมรอบๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ให้ดูตั้งแต่หอนาฬิกาเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเดินรอบ อ่างเลิงซิวเลยนะครับ ตรง เกาะกลางอ่างเลิงซิวครับที่มีไฟหมอลำ แวบๆอยู่นะครับ เป็นเครื่องเล่นสำหรับเด็กนะครับ แล้วอยู่ตรงกลางนั้นก็จะเป็น หลวงพ่อองค์ดำครับ นี่ครับรอบเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะเราจะเดินไปทาง ศาลเจ้าปู่บัวขาวนะครับ คืนนี้เป็นคืนที่3นะครับ ศาลเจ้าพ่อปู่บัวขาวจะอยู่ฝั่งนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาข้ามถนนไป ฝั่งตรงข้ามจะพาไปดูตรง ศาลเจ้าพ่อปู่บัวขาวกันนะครับท่านผู้ชม นะครับ ที่มีโคมไฟสีแดงๆอยู่นะครับวันนี้รถจอดเยอะนะครับทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์นะครับ จอดเยอะ นี่ครับผมข้ามมาตรงประตูเข้าศาลเจ้าพ่อปู่บัวขาวแล้วนะครับ วันนี้เครื่องเล่นมีเด็กๆเล่นนะครับท่านผู้ชม นะครับ ศาลเจ้าพ่อปู่บัวขาวอยู่ด้านใน เครื่องเล่นเด้งดึงของเด็กๆวันนี้มีคนเล่นอยู่นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งที่จัดงานนะครับ สวนสาธารณะอ่างเลิงซิวครับเราต้องข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะครับ เราข้ามมาแล้วนะครับอันนี้ทางเข้างาน
แวะทำบุญด้วยกันได้นะครับก่อนเยี่ยมงานแวะทำบุญกันก่อนได้นะครับ
นะครับ
ร่วมบริจาคนะครับซื้อโลงศพนะครับซื้อผ้าห่อศพนะครับและซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยกันนะครับ
หน่วยกู้ภัย บัวขาวนะครับ มูลนิธิเจ้าปู่บัวขาว
ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
มาดูนะครับ
แวะทำบุญด้วยกันก่อนนะครับร่วมบริจาคซื้อโลงศพผ้าขาวห่อศพนะครับและอุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยครับ
วันนี้คนเดินก็ไม่แน่นเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ แวะทำบุญด้วยกันได้นะครับ5 บาท
มีวงดนตรีเด็กด้วย
10 บาทนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมกู้ภัยเราได้นะครับ
ดู วงดนตรีเด็ก เก่งมากเลย กองน้อยครับ เก่งมาก วันนี้คน
แวะทำบุญด้วยกันได้นะครับ
เดินไม่แน่นเหมือนวันแรกนะครับแต่ก็เยอะกว่าเมื่อวานครับ
ก่อนเที่ยวงานแวะทำบุญบริจาคซื้อโลงศพนะครับผ้าขาวห่อศพและซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของกู้ภัยบัวขาวเราได้นะครับ ร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธานะครับ5 บาท 10 บาทได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับกู้ภัยเราได้นะครับ ร่วมบริจาคซื้อโลงศพนะครับผ้าขาวห่อศพและเครื่องมือทางการแพทย์นะครับเพื่อใช้ในกิจกรรม
คนไม่แน่นเหมือนวันแรกนะครับวันแรกเนี่ยเดิน เคลื่อนแทบไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็เยอะกว่าเมื่อวานหน่อย ร้านค้าก็มีทั้ง เสื้อผ้าตุ๊กตาของเล่นเครื่องดื่มอาหารการกินผลไม้ มีเยอะแยะเลยอันนี้ทุเรียน นี่เลยลูกใหญ่มากเลยครับลูกทุเรียน กล่องละ100นะทุเรียนน่าทานมากเลย มีทุเรียน ทางนี้เป็นหมูยอครับ หมูยอเมืองอุบล ครับ อันนี้ขนมของขบเคี้ยวครับ บรรยากาศร้านค้าใน งานเจ้าพ่อปู่บัวขาว คืนที่3นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมผมเดินมา ก็ ใกล้จะครึ่งทางแล้วนะครับนี่มาถึงตรง หลวงพ่อองค์ดำนะครับนี่หลวงพ่อองค์ดำเรามา กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อองค์ดำได้นะครับ อยู่ตรงเกาะกลางอ่างเลิงซิว นี่ครับมีบูชาดอกไม้ธูปเทียนอยู่จุดนี้ ชุดเท่าไหร่ครับ แล้วแต่ศรัทธาเหรอครับอ๋ออันนี้แล้วแต่ศรัทธานะครับถ้า ใคร มาเที่ยวงานเจ้าพ่อปู่บัวขาวก็สามารถมาสักการะบูชาหลวงพ่อองค์ดำนะครับซึ่งเป็น พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอันนี้เป็นองค์จำลองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านใน องค์จริงจะอยู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ทุกอำเภอในจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะมีหลวงพ่อองค์ดำนะครับ อยู่ทุกอำเภอนะครับนี่นะครับ มากราบไหว้ขอพรได้นะครับ นี่ครับ อยู่ตรง กลางน้ำเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นเกาะกลางน้ำที่อ่างเลิงซิวครับ เดี๋ยวผมจะพากลับไปดูทางโน้นนะครับไป ดูเวทีหมอลำกัน เราเดินต่อโอ้มีจุดพลุด้วยนะครับอยู่ตรงโน้นนะ เดี๋ยวเราไปดูทันจุดพลุไหม นะ เราเดินต่อไปอีกนะครับ ร้านมหาทอย ตุ๊กตาตู้คีบครับ อันนี้วัยรุ่นแล้วก็เด็กๆชอบมาคีบกันนะครับ คีบเอาตุ๊กตาสวยๆนะครับมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย เป็นร้าน มหาทอยตุ๊กตาตู้คีบคีบง่ายได้ชัวร์ นี่เป็นร้านรองเท้านะครับ เราเดินไปต่อนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านตุ๊กตา ตุ๊กตาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆ เสียงเพลงก็เยอะมากนะครับจนฟังไม่ออก AI คงจับไม่ได้ว่าตัวไหนเป็นลิขสิทธิ์อะไรนะครับเกี่ยวกับเพลง ครับนี่ตุ๊กตาใหญ่ๆครับ
ทำยังไงก็ได้หัวมันหนักเลยนะถ้าพี่ปาไปตรงๆมันต้องปักเราปาเนี่ยเอาข้างสะบัด
ปักโฟม ปลาโฟม
จับปลาอย่าพี่พยายามสะบัดให้มันหมุน
นี่ปักลูกโป่งอันนี้ลูกโป่ง
โอ้จับ
ครับ
หัวสอง
อันนี้ของกิน ครับ มีของกินนะครับ น่ากินทั้งนั้นเลย อาหาร มีแต่อาหารน่าทานทั้งนั้น ร้าน ตุ๊กตา ตัวใหญ่ๆสวยๆอันนี้เป็น ปลาเป้าครับยิงตุ๊กตาปลาเป้า โซนนี้นะครับ นี่ ร้านนี้ก็ยิ่งจะมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยสวยๆสีหวานๆนะครับ
ไปรอได้เลย รอบนี้รอบใหญ่รอบนี้รอบจัมโบ้เนาะ
ตุ๊กตา ไปทางนั้นก็คือเวทีหมอลำนะครับเวทีหมอลำไปทางนี้แต่ว่าผมจะเข้าตรงเกาะกลางก่อน
เองใจเย็นๆจัมโบ้รีบนั่งร้านนะน้อง 5 ใบ 50 8 ใบ 60 12ใบ80
เกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับ
100เราให้20 ใบ
เกาะกลางอ่างเลิงซิวครับ
ได้ครับคุณพี่อะไรครับ รอบนี้รอบใหญ่รอบนี้รอบ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูของเล่นนะครับ โซนนี้จะเป็นของเล่นของเด็กๆแล้วก็วัยรุ่นครับ
และตอนนี้ทีมงานของพ่อปู่ยอดเมฆ นะครับเราไปรำถวายที่หน้า
ช้างโอ้นี่
นะครับหลังจากที่รำถวายกลับมานะครับ
ทีมงานหมอลำมาลำถวายพอดีเลยเดี๋ยวเราไปดู ครับ นี่เขามาลำถวายอยู่ตรงศาลเจ้า นะครับนี่หมอลำ มาลำถวายพอดีเลย เดี๋ยวเรามาดู ทางโน้นเป็นเครื่องเล่นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู เรามาดูหมอลำลำถวายก่อน ครับ หมอลำมาลำถวายครับ ครับ คำผุนร่วมมิตร กำลังลำถวายพอดีเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอให้ เจริญรุ่งเรือง งานเยอะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ
หมอลำกลับแล้วนะครับ <laughs> คณะหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับ
ครับหลังจากนี้นะครับคณะกรรมการจากงานสมโภชเจ้าพ่อปู่บัวขาวทุกท่านนะครับทุกท่านที่มีความพร้อมที่จะขึ้นเวทีนะครับ
คืนนี้เป็นคืนที่ 3
นะฮะ ให้ขึ้นพร้อมกันทุกคนเลยนะครับเพราะวันนี้เป็นวันแรกเราเปิดงานเองนะฮะ คณะกรรมการจากงานเปิดงานเองนะฮะ เราไม่ได้เชิญใครมาเปิดงานนะฮะเราจะเปิดงานของเราเอง
เต้นเก่งนะยายอะ
นะครับ
จำได้อยู่กุชินารายณ์โรงพยาบาลกุชิ
ก็ขอคณะกรรมการจากงานเจ้าปู่บัวขาวของเราทุกท่านด้วยนะครับ
เต้นกับถั่วแล้ว
ขึ้นเวทีนะครับขึ้นเวทีนะครับขึ้นเวที
ครับ ขอโทษครับ
เรียนเชิญนะครับเดิน พร้อมเลยนะครับพร้อมแล้วเชิญไปที่เวทีเลยนะครับเพราะเขาจะเล่นมาประมาณ3 ทุ่มนะฮะคณะกรรมการเราเชิญเลยนะครับ
ตอนนี้หมอลำวงคำผุนร่วมมิตรก็ได้มาลำถวาย เจ้าพ่อปู่บัวขาวไปเรียบร้อยแล้วนะครับนู่นเดินไปแล้วเดี๋ยวเรามาดู เครื่องเล่นของวัยรุ่นแล้วก็เด็กๆกันบ้างนะครับโซนนี้จะเป็นเครื่องเล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้อนนมแพะนมแกะ กระต่าย นะครับอันนี้เป็นไวกิ้งนะครับ แล้วก็มีรถบัมรถซิ่ง รถไฟครับ เด้งดึงชิงช้า นะครับ อันนี้เป็นเครื่องเล่นนะครับ มุมนี้จะเป็นเครื่องเล่นคนเยอะนะครับวันนี้คนเยอะ นะเด็กๆเล่นเด้งดึง คนเยอะมากครับสไลเดอร์ก็มี รถหมุนก็มี ครับรถแข่งเด็กๆ อันนี้เด้งดึงสำหรับเด็กๆ บ้านผีสิงก็มีนะครับ นี่มีครบเลย เครื่องเล่นสำหรับ เด็กๆนะครับ แล้วก็วัยรุ่นก็มาเล่นได้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูหน้าเวทีหมอลำนะครับคราวนี้ว่าคนจะเยอะไหมครับวันนี้คนเยอะนะครับ วันนี้ก็เป็นคืนที่3นะครับของงานเจ้าพ่อปู่บัวขาวแต่ว่าเป็นวันแรก อย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ก็มีช่วงกลางวันก็มี การแห่การฟ้อนการรำแล้วก็มี เชิดสิงโตไปแล้วนะครับก็คือวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกจริงๆของ งานเจ้าพ่อปู่บัวขาวนะครับแต่ว่ามีมา3วันแล้วนะครับท่านผู้ชมคนเยอะมากเลย คนเยอะมาก แล้วเราจะเดินไปทางหมอลำนะครับ วันนี้ทางคณะกรรมการก็จะเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับคืนแรกเลย ครับจะเปิดงานบนเวทีนะครับแล้วก็เปิดงานช่วงกลางวันนี่ทำพิธี เปิดงานไปแล้วครับมีการเชิดสิงโตอะไรไปแล้วนี่หมอลำ นะครับนี่หมอลำ เราจะเดินไปหน้าเวทีหมอลำนะครับคันนี้ หน้าเวทีหมอลำเราจะเลี้ยวซ้าย
100 120รอบนี้รอบใหญ่รอบนี้รอบตัวจัมโบ้เนาะเอาน้อง8ใบกลางบัตร
คนเยอะครับวันนี้ แต่ว่าจะเยอะเท่ากับ วันที่ 15 หรือไม่นะครับเป็นวันแรกนะครับ ก็ ใหม่พัชรีนะครับวันแรก ส่วนวันที่ 16 เมื่อคืนนี้ตามคิวก็จะเป็นของบิวจิตรชริยาแต่ว่าไม่มีนะครับเมื่อคืนนี้บิวจิตรชริยาไม่ได้มาแสดงวันนี้ก็ ลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรครับ โน่นเวทีเห็นไหม เวทีอยู่ไกลๆโน่นครับ คนเยอะนะครับวันนี้ คนเยอะนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตอนนี้ยังไม่ถึงเวทีนะครับ ทางนี้มีช้างด้วย ครับ มีช้าง คนน้อยนะครับน้อยกว่าใหม่พัชรีนะครับ ใหม่พัชรีคืนแรกนี่เต็มหมดเลยนะครับเนี่ยบริเวณนี้เต็มหมดเลย <laughs> ครับ คืนแรกแน่นเลยนะครับวันนี้ก็เป็นว่างๆนะครับ ใกล้ถึงเวทีแล้วนะครับท่านผู้ชม คน น้อยกว่าใหม่พัชรีครับ ยังว่างๆอยู่นะครับ นี่จนถึงประตูหน้าประตูวัดแล้วแต่ว่าพื้นที่ยังว่างอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูตรงด้านหน้า ครับ อันนี้คือเชิดสิงโตนะครับท่านผู้ชมเขาเชิดไปตั้งแต่6 โมงทุ่มหนึ่งโน่น ผมมาไม่ทันเขากำลังเก็บของนะครับอยู่ตรงด้านหน้าเวทีหมอลำเนี่ยครับ นี่คน นะครับตอนนี้คนที่มาปูสาดปูเสือรอ นี่นะครับตอนนี้มาถึงด้านห หน้าเวทีแล้ว ครับ คืนแรกวันที่15ใหม่พัชรี คนจะแน่นกว่านี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวรอดูช่วงดึกๆนะครับว่าคนจะเต็มไหม นะครับ